Three, more left.
เห็ดไข่มุกพี่น้อง เห็ดไข่มุก อันนี้บานแล้วบ่เอา พ่อใหญ่พีบ่า เราโมโห เห็ดปวกฝรั่งพี่น้องยายแก้วเจอเห็ดปวกฝรั่ง กลับไปเอาตะกร้ามาใส่ เบิ่งเนี่ย อุ้ยขาแม่ อื
This is for what you eat?
ม เออ
Are you crazy?
นี่
Are you?
พ่อใหญ่อุ้ยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง นี่
You won't die. Very good.
เห็ดปวกฝรั่งอุ้ยดอกเป็นไงนี่ ปาดขา ก็จะเอาไปปล่อยไว้แถวบ้านนั่น พ่อใหญ่เอาละว่าเรากินบ่ได้เขาว่ากินได้ เขาเจ้ากินเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ นี่ เห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่แล้วว่าพูดเอาพี่น้องมึงเต็มเลย นี่แต่เห็ดปวกฝรั่ง เห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง พ่อใหญ่แล้วว่ากินบ่ได้ แต่ว่าข่อยว่ากินได้ เผาละ หลายอยู่พี่น้องเพิ่นแห้งเนี่ย เพิ่นแห้ง อันนี้ก็แห้ง หืมขา ฝนบ่ตกเพิ่นแห้งไหม โอ้ยขา ข่อยเอา พ่อใหญ่เราบ่ให้เก็บแต่ข่อยเก็บ ดอกซ้ำนี้กำลังแสบ เห็ดน้ำฝนเห็ดปวกฝรั่งอ่ะพี่น้อง ปลาแห้งไหม เห็ดก็เลยแห้ง พุ่น ข่อยบ่เอาพี่น้องเพิ่นแห้ง ไปทางไหนล่ะพ่อใหญ่ จมเก่งเก่ง อันนี้ปลาเยอรมันเด้อพี่น้อง มาแวะข้างทาง พอดีเจอก็เลยเก็บจักหน่อยสิ นี่เฒ่าแล้วบ่เอา ขาใหญ่ๆว่าเป็นเฒ่าหรอกพี่น้องเพิ่นแห้ง ปลาแห้งแห้ง เราไปใส่แล้วพ่อใหญ่ แล้วว่าเราบ่ให้ข่อยเก็บเห็ดนี่เราบ่ให้กิน แต่ว่ากินได้อยู่เด้อพี่น้อง เห็นช่อง ยูทูบ เพิ่นพากันเก็บพากันกินอยู่ เห็ดปวกฝรั่ง ได้แล้วพี่น้องเต็มตะกร้าเลย พอแล้วไปแล้วกลับแล้ว พ่อใหญ่แล้วเอิ่นล่ะ ไปตาสร้างเนาะ จมเก่งเก่งเลยพี่น้อง ผู้ใดอย่ามีผู้บ่าวเฒ่าเด้อจมเก่งคัก เฮ้ย เฮ็ดหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นแห้งไหม กลับแล้วเด้อพี่น้องผู้ จมจุมุจิมิตุปุตุเปียของเรา จมเก่งขนาดเลย <laughs> กลับแล้วพี่น้องกลับแล้ว ปลาแห้งจ้ะ ปลาข้างทางนี่พี่น้อง ปลากระเจ้าก็งามงาม หาเอ้ยจมเก่งคัก
Not for eat.
เออ
So, this make out. And you who clean, Mira?
หน้าตายังกับทรงติ่ง ป่าเงียบเงียบ เป็นแต่มีเห็ดได้พี่น้องแต่ว่ากับบ่มีเนี่ย หรือว่าเพิ่นบ่ทันออก ย่างเมืองจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เจอเห็ดน้ำฝน เห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง ป่าป่างามอยู่ไหม เห็ดบ้านออกแล้วมั้งเนาะ เห็น มีแต่เห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง เห็ดปวกฝรั่งยายแก้วว่าเอาและล่ะพอแล้ว มีแต่เห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง แห้งเบิดล่ะ คุณน่ะ มีแต่เห็ดปวกฝรั่ง ผุ่นแห้งเบิดล่ะพี่น้องเต็มเลย ยายแก้วเก็บไปก็บ่คือสิบ่ได้กินหรอกเบิ่งเนี่ย เพิ่นเน่าเบิดล่ะ สิว่าสิเอาไปปล่อยปลาข้างๆบ้านพุ่นนะพี่น้อง พ่อใหญ่เราบ่ให้กินแหมเบิ่งเนี่ย อืมพุ่น ปลาเห็ดปวกฝรั่ง ช่วงนี้เห็ดปวกฝรั่งออกบ่นอ ปวกฝรั่งทั้งนั้นเลย แต่ยายแก้วเก็บพอแล้ว จะเอาไปปล่อยป่าข้างบ้าน พวกเขาไปดอกพี่น้องมันลึก เมื่อแวะเบิงว่าสิมีเห็ดผึ่งเลือดบ่ มีแต่เห็ดปวกฝรั่งมีแต่เห็ดปวกอัน มีแต่เห็ดน้ำฝนเนาะ เขาเจ้าพระเอิ่นเห็ดน้ำฝนหรือน้ำเห็ดปวกฝรั่งเนี่ยพี่น้อง ยายแก้วก็เลยเอิ่นตามเพิ่น หยัง จมหยังผู้เฒ่า ยายแก้วไปหาหมอมาก็เลยแวะเบิงป่าข้างทางพี่น้อง อันนี้ป่าประเทศเยอรมันเด้อพี่น้องงามงามป่าบานเพิ่นก็ได้ บ่มีเห็ดผึ่งเลือดไหม มีแต่เห็ดปวกฝรั่ง เห็ดน้ำฝนนั่นแหละพี่น้อง เบิ่งเห็ดผึ่งเลือดบ่มีพี่น้อง พูนพ่อใหญ่เราจอดรถถ่ายพุ่น ถึงมาเบิ่งฝั่งนี้จักหน่อยกันบ่ถ้ามันมี แกอยากได้เห็ดผึ่งเลือดนะพี่น้อง เห็ดอันปวกฝรั่งเห็ดน้ำฝนพอแล้ว เบิ่ง มาฝั่งนี้ก็เจอเลยเห็นบ่ เห็ดน้ำฝน เห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง เจอแต่เห็ดปวกฝรั่งไหม เห็ดอื่นมองไม่เห็นเลยพี่น้องอันนี้ออกบ่เนี่ย เห็ดปวกฝรั่ง ดอกใหญ่ได้พี่น้องแต่ว่าบ่เอา ป่างามงาม บ่มีเห็ดมีแต่เห็ด ที่เฮาบ่ต้องการ เฮาต้องการเห็ดผึ้งเลือด ช่วงนี้สงสัยสิเป็นเห็ดน้ำฝนออกเนาะพี่น้องเนาะ พะยางชมปลาเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่เห็ดปวกฝรั่ง พูนอีก มีหลายไหมพี่น้อง เฮ้ย ไงละเอิ่นขึ้นรถล่ะ Don't have.